Hot brush ionic Pro นะคะ ซี่หวีมีลักษณะแข็งแรงมาก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวแผ่นความร้อนและซี่หวีเคลือบ Black Tourmaline อย่างดี สายหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ระดับไฟมี low กับ high ถ้าเราจะหนีบผมนะคะ แล้วก็ปลดล็อกลงดังภาพ และถ้าจะม้วนผมแล้วก็ล็อกตัวล็อกค่ะ ไปดูกันเลย
เดี๋ยวจะสังเกตนะคะ ผมที่ยังไม่ได้ม้วนนะ คือจะดูแห้งแล้วก็แบบ ไม่มีน้ำหนักแต่พอม้วนเสร็จด้วยเครื่องนี้นะคะ ก็คือแบบผมมันจะลอนเด้งแล้วแบบมีน้ำหนักอะ เห็นไหม เห็นไหมคะ ก็สิบห้าวิก็จะได้ลอนแล้ว เดี๋ยวแนนจะทำแบบไวๆเลยนะคะ คือจะเร่งวิดีโอนะ แล้วเรามาดูตอนท้ายกันว่าผมจะเด้งเงางามจริงไหม ไปดูกันเลยค่ะ